ล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ
อ๋อ
หลังจากนั้นมาก็นั่งรออยู่ตรงนี้ ผมก็บอกว่าอ้าวพี่ชัยเขาออกก่อนเราทำไมเรามาถึง
อา
เออเรามาถึงก่อน
ก่อน
เออ
พี่ชัยก็บอกว่า
มันนานเหมือนกันนะ จริง ๆ มันมันต้องมาพร้อม
นาน
มาถึงพร้อมกัน เราเดินมาเนี่ย
ใช่
ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ
พี่ชัยก็บอกว่า
เราต้องเดินมา
รถมันหนักเขาเลยมาช้า
เหรอ อ๋อเหรอเอ๊ะ
ที่ไหนได้
แต่มันก็นานผิดปกตินะ
นานปกติคนปกติ
เออนาน ๆ นานผิดปกติเลย
ที่ไหนได้ เห็นคนมุงอยู่ตรงนี้เต็มเลย
เออ
อืม
ที่ไหนได้ เอ้านำไปพี่แมงก็ภูส่งโรงพยาบาลด่วนเลยเขาบอกงี้
เหรอ โอ้ มันสาหัสถึงอย่างงั้นเลยเหรอ
สาหัสกว่าเพื่อนเลย แต่คนอื่นก็แค่ถลอกถลอกกันหมดใช่ครับ
อ๋อ อ๋อถลอก เหรอ
แต่พี่แมงทับพลูเนี่ยเจ็บหนักสุดเลยที่
เออ เหรอ
เพราะว่าเพราะว่าได้ยินข่าวว่าที่จะเอ่อแมงทับพลูเจ็บหนักเนี่ยเพราะว่าตอนที่เขาลงเอ่อหล่นลงน่ะเขาจับโทรศัพท์ของช่างตั้มด้วยถือ
อือฮึ อืม อ๋ออ๋อช่างตั้มด้วยอ๋อ
ใช่นะครับ
ก็เลยไม่ได้มีมือจับ
อา
ไม่มีที่มือประจับหรือมือประคองให้มัน
มือประคองตัวเอง
อา
เจ็บน้อยลงอะไร
ให้ตัวเอง
อ๋อ
เงี้ย
ก็คือมันทิ้งตัวไปด้วยกันเลยกับ กับกระท่อมเลย
ใช่
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราดูอีกทีไหมพี่นาที
อ๋อนี่ครับอา
อ่าลองดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
อา
เรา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 ย้อนดูอีกทีหนึ่ง
นะครับ
อืม
ครับ
นะครับพี่นาที ตอนนี้ก็ออกมาแล้ว
ก็ อ่าเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เปลี่ยนใหม่แล้ว
อืม
อืมเปลี่ยนใหม่แล้ว
อืม โอ้ ฮะ โอ้
นี่ไง
ตายแล้ว
อา ตายแล้ว <laughs> เออ แต่ แต่แมงกะบี้ไม่เห็นเป็นไรเลย
ครับ
มัน
กระโดดลงทันเหรอมั้งเห็นมันไหล
อ๋อ
เขาเขาอยู่ด้านข้างพอดีครับ
อ๋อ แต่ลุงหว่างก็กระโดดลงมานะ ลุงหว่างอะ
ครับ
อา
เขาเห็นตอนมันไหลนะเขาก็ต้องกระโดดลง
ใช่ไหม
เพราะว่าแมงกะบี้กับเอ่อ
เจ็บไหม?
แกอยู่ด้าน
เกือบเกือบเอาไปแล้ว
อา
ข้าง
โพเป็นไงบ้าง
โอ้ ตะปู เดินขาลาก ตะปูเดิน
อ่าลากเลยนะครับ
เออ เออ อย่างกับไอ้รถทับ อ ขาหมาเลยอะ
เออช่างตั้งเหยียบเร็วไปครับ
อ๋อ
เหยียบเร็วไป
อา
ครับ
สายไฟตรงนี้หรือเปล่าตรงบ้าน
อืม ใช
ใช่
พี่เอ็ม
อ่า เดี๋ยว
มัน่
ๆ
เดี๋ยวน้ำใหม่นะน้ำใหม่
เป็นสายเคเบิลไอ้
ๆอ๋อ
ของไอ้เหมือนหอกระจายข่าวอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
อื้อฮือ
อย่าบอกนะพี่โจกกอกๆอะขับรถมาพอดี
เหรอ?
อ่ะนะครับ
พาตรงหน้าบ้านพี่เอ็มเดอร์เลย
ก็พอดี
อืม
อ๋อผมผมก็ได้เลือดนะฮะ
ได้เลือด
อ๋อ อ๋อโดนพี่พี่แมงกะบี้โดนตรงนิ้ว
มันก็มีก็ได้เลือดนะครับนี่นะฮะ
ใช่ใช่
อ่าจมบอกครับ
อืม ช่างตั้มนี่สิหน้าถอดสีเลยอะ
ใช่ฮะ
เออ
คือถ้ามีรถสวนมาตรงนั้นนะคือมันถ้ามี
ครับเกิดอุบัติเหตุนะเพราะว่าเอ่อ
เออ
ช่วงจังหวะรถสวนมานี่
คว่ำนะฮะ
เนี่ย
อันตรายนะ
โอ้
เพราะว่าเมื่อกี้รีบเลี้ยว
มันจะอุบัติเหตุซับซ้อน
ใช่
นะครับ
เลย
ซับซ้อนเลยครับนี่ฮะ
นี่ไงมาพอดีเลยเนี่ยให้ให้แกเล่าให้
รีบเลี้ยว
นี่ฮะ
ฟังไหมวินาทีนั้นน่ะ
อ่านี่ครับนี่นี่
ครับ
นี่ครับเนี่ยช่างตั้มมาช่วง
ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวจะรีบนั่นนะครับ
อุบัติเหตุพอดีช่วงที่ขับืมา
อ ม
นะครับ
ใช่ไหมรถเขาหลบมา
เพราะตอนนั้นมีมีสายไฟคาดไว้อยู่
อ๋อใช่ไหม
นะ มันเป็นสายเขาเรียกว่าสายอะไรสายเคเบิลนะฮะสายเคเบิล
อืม อืม โอ้โฮ
ครับ
พี่โจก็เห็นเหตุการณ์พอดีเนาะพี่โจกกอกเนาะ
เหรอ อ๋อ โจ้เขาเห็นพอดี
ขับมา
อ๋อ
อืม
อ๋อ เหรอ
ผมมาที่หลังใช่ไหมฮะ
อา
อืม เนี่ยครับ
แต่รถสีขาวนี่ที่เขาชะลอใช่ไหม
ใช่ใช่ชะลอที่จะวิ่งผ่าน
อืม
นี่ไงพี่อ่าอดิศรก็วิ่งมาละเงาดำๆนะ
เราดังๆเขาวิ่งมาเลยเหรอ
ใช่ใช่พี่อดิศร
ของผมเต็มเต็มๆเลยพี่ในคลิปเมงและภูถ่ายมาด้วย
อืม
โอ
เหรอ
ทั้ง้คนทั้งอะไรปลิวก็บิว
หงายไปด้วยกัน
เหรอเออเดี๋ยว
มา
แล้วช่างตั้มลงคลิปยัง
ไปดูมุมเดี๋ยวเดี๋ยว stop ไปก่อนเนาะเดี๋ยว
อืม
ผมยังผมยังไม่ได้ลง
stop เดี๋ยว
ผมยังโดดไม่เสร็จตรงนี้แหละ
เดี๋ยวไปดูของพี่แมงทับพลู
เหรอ
อ๋อยังโหลดอยู่
พี่แมงทับพลูลงหรือยัง
อ๋อโหลด
แมง
เดี๋ยว stop
อยู่
ทับพลูเนี่ยไม่ได้ถ่ายคนจับเลย
ไปก่อน
จับกล้องผมเลย
มีมีคลิปวิดีโอไหมครับตอน
อืม
อ๋อ
นี้
มี
เปิดให้ดูได้ไหม
มันนั่น
อืม
มันติดโหลดอยู่
ผมกำลังโหลดอยู่
เดี๋ยวรอรอดูหน่อย
อืมเดี๋ยวเอาของ
อ่ะรอ
เดี๋ยว
ผมมัน
ดูเลย
เราเข้าไปดูพ่อตั้ม
มันชัดมันชัดกว่า
เหรอ
แมงทับพลูปีนอย่างนี้เลย กระท่อมลง
อืม
อ๋อ
ทั้งอะไรเลยนะ
ครับ
ของแมงกะบี้มันก็ปินเหมือนกันมันเห็นเหมือนกันแวบหนึ่งเหมือนกันมันเห็นแวบหนึ่งแมงไอ้แมงกะบี้มันลงมาแล้วเนี่ย
มาที่แรกก็ มันมันเห็นแมงทับพลูเลยตัวนั้นนะ
อ่าเหรอ
อ๋อ
ถือโทรศัพท์ถึงตัวแมงทับพลูเลย
อ๋อ
อ่านั่นไงคนอยู่ในเหตุการณ์นนนนนนน
แมงแมงกะพรูมันไม่ปล่อยไง
ลุงวาง
ลุงหว่างดูคลิปผมยังหัวเราะเลย
อืม
ยังไม่อัพเนาะสี่นาทีที่แล้วนี่ใช่ไหมครับ
อืม
ตัวนี้ไหมสิบนาทีนี่
อืม
นี่หรือเปล่า
ยังลงไม่เสร็จเนาะนี่
เอายังไม่ได้ลงเลย
มาก
ช่อง
ช่างตั้ม
ใช่ไหมอ่า
เอ่ออยู่
โอ้แสนวิวแน่นอน
อ๋อ
ใช่แล้วถึง
งานนี้นะฮะช่อง
เร็วเอา
เรื่องนั่นพอดี
ช่างตั้มนะครับ
ทัพ
อืม
ไปดูในคลิปพ่อตั้ม
ภูเป็นคนถือโทรศัพท์ให้ผมไง
ครับ
เพราะว่าผม
อืม
ครับ
ขับรถ
ครับ
อืม
ผมเป็นคนขับรถ
ครับ
เออผมก็ดูจากกระจกมองหลังเนาะเอ๊ะทำไมมัน
อืม
เกิดอะไรขึ้น
มาถึงหน้าบ้านพี่เอ็มเนาะพี่เอ็มก็อยู่หน้าบ้านเนาะไม่รู้ทำอะไรเนาะ
อืม
ครับ
อืม
มันก็เหมือนกับลมพัดแรงๆนะพี่แดงมันพลิกปุ๊บ
อ๋อวูบไปเลย อ๋อวูบออกไปเลย
เออทั้งยายดาแมงทับพลูกระจุยกระจายลุงวางแมงกะบี้
อ๋อก็ก็จะ เออ
กระท่อมลงจากรถแล้วโอ้ยถ้ารถสวนมาตายหมดผมว่าอย่างนี้
อ๋อ เออ
ใช่ถ้ารถสวนมา
ตอนนั้นช่างตั้มรู้สึกยังไง ตอนเห็นกระท่อมร่วงจากรถ
โอ้ยใจ
อ้าวอ้าว
ใจไปอยู่ตาตุ่ม
ตาตุ่มพี่ หน้าเหลืองหมดผม
อืม
โอ้โหหน้าซีดเลยใช่ไหม
เอาใจไปอยู่ตาตุ่ม
เออ
หน้าเรื่องสิ
นะครับ
นั่นแหละมาเห็นเราเห็นอยู่กระจกมองข้างแล้วแมงทับ
อ่า
อ่า
พลูก็
ใช่
แมงทับพลูก็อยู่ตรงพื้นแล้วไง
เออก็กอง
มันอยู่
อ๋อ
อยู่
ที่นั่นนะมันพลิกลงมาเนาะที่จั่วที่อะไรมันมันนอนอยู่ตรงหญ้าแล้วครับ
อืม ใช่ นอนอยู่กับหญ้าแล้วไงเออ
เออหญ้าแล้วนั่นนะแล้วก็ดูยายายาก็
อืม
ปลิวเนาะจะปลิวตกรถกันหมดผมก็หน้าเหลืองนะพี่แดงนะ
อ่า
มันมีอีกประเด็นหนึ่งด้วยไหมที่
เออ
ถ้ามันเจ็บสาหัสนี่มันจะเป็นคดีแล้วนะครับ
เกี่ยวไหมลมมันแรงๆมันพัด
ไม่มันมีสายผมว่า
อ่า
สายเคเบิลอย่างเดียว
สายเคเบิลมันเป็นลวดไง
อ่า
อ๋อครับ
เราลงวางเนาะ
เป็นสายเคเบิลอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับลมหรือว่าการขับเร็วนะทุกคน
มันเป็นลวดนะไม่ขาดนะ
อ่า
เพราะว่ามันหย่อนนะเขาทำไว้หย่อน
อืม
ครับ
สายไฟเนี่ยมันพ้นหมด แต่ว่าสายเคเบิลเนี่ยมันหย่อน
เหรอ อืม
เออถ้ามันร่วงอะมันร่วงตั้งแต่เนิน
อืม
อ่าเนินที่เอียงๆ
ที่ทางขึ้น
อ๋อ
ของบ้านย่าชิใช่มันเป็นเนิน
บ้านยาชิเออตรงนั้นแล้ว เออ อันนี้แหละมันมาขึ้นทางเรียบไงพี่
นี่แหละ
อ๋อขึ้น
ชัย
ใช่
มาทางถนนใหญ่แล้ว
อยู่หน้าบ้านพี่เอ็มน่ะนะ
อ่า
อ๋
อ่าถ้ามันร่วง
อืม
อ
ถ้ามันลื่นลงตรงนั้นตั้งแต่
อ้าวเอ็มเดอร์เขาถ่ายอยู่เปล่าตอนนั้นอ่ะ
ไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ถ่าย
รอโอ้โหเอ็มเดอร์ไม่ได้ถ่าย
ผมก็ให้พี่เอ็มถือโทรศัพท์ให้เนาะตอนนั้นเนาะ
อ่า
เออแมงทับพลูก็ผมเอาแมงทับพลูมานั่งที่โต๊ะ
อ่า
เออมาดูแมงทับพลูมาพี่เอ็มมาถือโทรศัพท์ให้ผมหน่อย
เหรอ
เออช่างตั้มผมทำโทรศัพท์เอ่อโทรศัพท์ช่างตั้มแตกนะโอ้ไม่เป็นไรผมก็บอกแมงทับพลูนะ
เหรอ อ่า
ไม่เป็นไรแตกหมดเลยนะโทรศัพท์ช่างตั้มไม่เป็นไร
เหรอ เออ
เออยังห่วงโทรศัพท์ผมอีกนะ
ครับ
เหรอ?
มันก็ห่วงโทรศัพท์ผมเท่าชีวิตนั่นแหละ
ครับ
เหรอโอ้โฮ
ผมว่ามันก็แตก
อืม
โทรศัพท์ช่างตั้มแตกแล้วนะผมว่าไม่เป็นไรไม่ต้องพูด
หือ เออ
เพราะว่าแค่คนอย่าเป็นอะไรก็พอนะ
อาใช่ครับ
อืม
ใช่
เราซื้อใหม่ก็ได้นะ
ครับ
ครับ
เออเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้มันเกิดเนาะพี่แดงเนาะมันเกิด
โอ้โฮ ถ้ามันเกิดเป็นเรื่องใหญ่นะเนี่ยอืมเร็วๆ
มันเกิดเร็วมากเนาะพี่ชัยก็น่าจะรอพวกผมอยู่เนาะว่าทำไม
ใช่
อืม
นานมาจังเนาะ
รอครับ
อืมใช่ๆ
รอ ก็ยังคุยกับตูมตามอยู่เลย
ผมก็ผิดสังเกต เอ๊ะ ทำไมมันนานจัง จริง ๆมันต้องมาถึงแล้ว
เออเพราะว่านี่เนาะมันเป็นถนนสองเลนเนาะ
อืม
ครับ
อืม
เราก็อยู่เลนนี้เนาะกระท่อมมา ปิดหมดเลนเลยนะพี่นะ
อืม ครับ
อืม
มันพลิกลงมาแบบนี้เลยนะ
อื้อฮือ
ทัพภูก็นอนอยู่ในตรงอันหญ้านั่นแหละ
ครับ
มันพลิกลงมาดินแล้วทัพภูนี่เห็นจะๆเลย
อ๋อ
เหมือนกับตีลังกาลงมาเลยพี่
อ๋อ
ความแรงอะนะครับ
อืม
ครับ
อ่ารถก็ดึงไปเนาะอันนี้ก็ดึงกลับทีนี้นะ
อืม อืมโอ้โฮ
อืม
อืม
รูดเอาคนลงไปหมดเลย
ครับรูดหมดเลยมันไม่เหลือ
ใช่
เพราะว่าในนะมันมีสลิงนะพี่แดงเนาะ
เออ อา
ใช่ ๆมีสลิง
มีสลิงเส้นเส้นเล็กๆนะสายเคเบิลนั่นนะ
ครับ
ใช่ๆมันจะเหนียวเลยอะอือ
สายเน็ตนะ ครับเหนียวไม่ขาด
อา
ยังไงก็ไม่ขาด
อื้อฮือ
มันเป็นสลิงนะที่ปาดดูนะ
ครับ
ที่เราเคยเห็นมานะผมโอ้ตกใจหน้าเหลืองหมดนะ
อืม
อื้อฮือ
อืม เราดูนะเราก็ดูถ้าผมไม่ถ้าผมไม่ดูจากกระจกมองหลังไปแล้ว
ขนาด อา
ครับใช่
ใช่
เออคน
วิ่งนั่นไปอีก วิ่งหนักกว่านั้นอีก
เออคนก็อยู่นี่ ผมก็ไปอ่ะทำไมไม่เห็น
อืม
ครับ
กระท่อมอีกล่ะเนาะมาถึงนี่เนาะ
อา
ครับ
เราก็ยังดูกระจกมองหลัง กระจกมองข้างนะผมก็เห็นโอ้ภาพมันติดตามากพี่
อื้อฮือ เหรอ ร่วงไปกองกันอยู่กับพื้นเลยเหรอ
เออไม่ ลืมยากพี่มันติดตาเราเนาะ
เออ เหรอ
ครับ
มันจดจำไว้มันติดตาติดใจเรามาโอ้
อืม ขนาดปล่อยปลาเมื่อคืนนี้แล้วเนาะ
ครับปล่อย
อืม
ปล่อยแล้ว เมื่อคืน
เอาไปปล่อยยิ่งกว่านี้อีกใช่
อันยิ่งกว่านี้อีกนะ ปล่อยไปแล้วนะ
อืม
2 ถุง 3 ถุงน่ะเออ
ครับ มันเหตุการณ์เนาะใครก็ไม่อยากให้มันเกิดเนาะ
อื้อฮือ เออ
เออแล้วก็
เขาจะเป็นอุบัติเหตุเนาะ
อืมว่าว่าไปเอากระท่อมช่วยหน่อยช่างตั้มมาก็
อืม
อืม
ไปขับให้เนาะ
ใช่ครับ
อ้าว
อืม ก็ให้แมงทับพลูตอนทำคลิปจากบ้านบ้านสวนเนาะผมก็ให้แมงทับพลูเออเอาแมงทับพลูพี่ขับรถนะถือกล้องให้ผมหน่อย
อืมอืม อืม
อืม
ถือโทรศัพท์ให้หน่อยแมงทับพลูก็ไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์หรือไม่ได้ทำคลิปนี่แหละ
ไม่ได้ทำคลิป เออ คือกะว่าจะไปเอากระท่อมมาเฉยๆมันไม่มีอะไร
เออ ครับ เอาเอาแมงทับพลูถือโทรศัพท์ให้หน่อย
อ้อ อืม
มันก็ถ้ามันถือของมันนะด้วยยิ่งกว่านั้นอีก
โอ้โอ้โฮเจ็บหนักกว่าเดิมอีกอา
อืมถ้าไลฟ์สดใช้อะไรมาน่ะ
อื้อฮือ
มันมีแค่ของผมมันก็แตกอ่ะพี่ตั้มโทรศัพท์พี่ตั้มแตกเลยนะ
อา เหรออื้อฮือ
เออผมผมก็ว่าไม่เป็นไรผมก็มันก็เจ็บมันมันก็
มันก็เจ็บสิ มันก็เจ็บ โอ้โฮมันมัน
ตรงนี้นะพี่นะ
<laughs> มันเดิน
ขาเนาะ
เดินขาลาก
ขาลากไปเลยเข้าเข้า
เออขาล่างนี้นะ
เดินขาลากเข้าไปในเอ่อข้างทางอะมเห็น
ครับ เออไปนั่งเออเขาไปนั่งอ่ะ
เห็นอยู่ในคลิปอยู่
หน้าบ้านพี่เอ็มบดีมันมีโต๊ะมียอดอยู่
เออเดินขาลากเข้าไปเลยอะโอ้บอก
ตรงนั้น
โอ้โฮมันก็
น้องน้องบ่นว่าเจ็บอะไรนะ
อา
เจ็บขานะครับ
เจ็บขาเนี่ยเออ
ก็น่าจะเจ็บตรงนี้ด้วยเลย
ครับ
อืม
อื้อฮือ
เพราะว่ามันลงแรงมากเนอะลุงหว่างเนาะมันตก
น่าใช่
แล้วแล้วแม่ดาล่ะฮะเป็นยังไงบ้างแม่ดา
จากที่สูงมันตกจากที่สูงนะพี่นะ
แม่ดาเจ็บหน้าอก
อ๋อ
แกบอกเจ็บหน้าอกอยู่ แกว่างั้น
มันด้วยความเร็วและความแรงเนี่ย
อืม
ครับ
เนาะ มันก็พลิก
เขาเรียกว่าเป็นเหตุการณ์แบบเสี้ยว
นะครับ
เออมันก็กระท่อมก็
วินาทีนะทุกคนนะครับ
คลิปนี้ก็
ลากด้วยแล้ว
ลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ นะครับ
ดีนะที่มันค้างอยู่ในรถถ้า
F ไว้กดแชร์กดติดตามให้ช่องแดงชาแนลด้วยเด้อนะครับ
ลงมาทั้งรถเออลงมาจากรถนะ.